โอเคครับน้องๆนะครับวันนี้เดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์น้องๆนิดนึงนะครับมีน้องๆคอมเมนต์เถียงกันแบบฝุ่นลุ่มเลยนะครับกลุ่มเลยนะครับ ว่าโช้คหลังนะครับเวฟ110 i 2021 กับ 22 นะครับมันยาวต่างกันนะเดี๋ยววันนี้ พี่จัดให้เลยน้องสองคนเลยที่เถียงกันอยู่ในคอมเมนต์นะครับผมเข้าไปเมนต์อยู่ มีอะไรเกิดขึ้นในนี้นะครับก็วันนี้น้องขอมาก็จัดให้ครับเดี๋ยววัดให้ดูนะเดี๋ยววันนี้ให้ช่างปิงบ้านปูนนะครับจัดการให้นะครับเตรียมตลับเมตรเรียบร้อยนะช่างปิง
ครับผม
ตัวนี้เป็นตัว 2021 เนาะ
ใช่ครับ
ตัวฝั่ง
2021
ซ้ายมือเรานะครับเดี๋ยวผมวัดตัวฝั่งซ้ายมือให้ดูก่อนแล้วกันนะครับนะช่างปิงจัดเลย พี่จะเอาแบบคร่าวๆนะยังแบบไม่เป๊ะนะครับ อาจจะมีบวกลบนะครับ ดูนะครับน้องๆอันนี้ก็เอากึ่งข้างบนก็กึ่งกลางน็อตนะครับ ประมาณนะครับคร่าวๆ320นะครับความยาวนะครับ320 เซน ประมาณนี้ โอเคนะครับอันนี้ตัว 2021 นะครับมาตัว 2022 กันเลยนะครับมาปิงกันฝั่งนี้ ถามว่าสีมันเหมือนกันนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ เดี๋ยวให้ช่างปิงขยับรถนิดนึงนะครับ คร่าวๆนะครับน้องๆไม่เป๊ะนะ จุดเดียวกันไหมพิง
จุดเดียวกัน
นะครับตอบคำถามน้องๆให้ด้วยนะครับ เท่ากันนะครับ320นะครับ แต่เรามองดูเหมือนมันสูงกว่าไหมปิง
มองดูทางนี้ทางนี้จะต่ำกว่าอันนี้จะสูงกว่า
เหรอ
ใช่ถ้ามองดูท้ายนะจอดท้ายชนกันเนี่ย
เราลองจอดท้ายชนกันดิ แต่ดูมันแปลกๆเนาะ นะโอเคดูหน่อย ดูมันแปลกๆไหม
ฝั่งนี้จะต่ำกว่าฝั่งนู้น อันนู้นสูงกว่า
อยู่ที่ขาตั้งไหมปิง
มีส่วนในสิ
ก็
ใช่
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับความยาวเท่ากันนะของตัวโช้คนะครับแต่มิติการมองแบบนี้มันก็แล้วแต่นะ หรือว่ามันใกล้เคียงกันมาปิงถ้ามองอย่างนี้เหมือนเป๊ะเลยเนาะ เนี่ยดู
มีเครื่องทางเข้ากัน
เนาะ แล้วมันดูแปลกๆเนาะ โอเคครับยาวเท่ากันแหละสรุปนะครับโช้คหลังของเวฟ110 2021 กับ 22 นะครับเท่ากันนะความยาวนะครับ320 เซนนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณช่างปิงด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ช่างปิงบ้านปูนนะครับครับผมขอบคุณครับ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรง ก็จะถ่ายคลิปไปดูนี้แหละนะครับดีกว่าไปเถียงกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการแบบทะเลาะกันไปซะ นะครับก็คือคอมเมนต์มาบอกพี่ดีกว่านะแต่พี่ถ่ายคลิปให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ